นี่ก็แรมแปดค่ำเดือนสิบ ยัง ก็เป็นวันพระ วันพระเล็ก คราวหน้าก็จะเป็นแรมสิบห้าค่ำ ก็จะเหลืออีกสิบห้าวัน นะจะออกพรรษา ตอนนี้ก็เหลือประมาณยี่สิบสามวัน การเข้าพรรษาก็ผ่านมาแล้ว นะ หกสิบ เจ็ดวัน ก็นับว่าเร็วมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพวกเรานี่ มีโอกาสอันดีได้มาบำเพ็ญ สร้างความดี ในการให้ทาน เพราะการให้ทานก็เป็นเบื้องต้น ในการที่เราจะพัฒนาจิต ไปสู่ความสุขที่ สูงที่สุด คือจิตที่พ้นจากความทุกข์หรือเหนือสุขเหนือทุกข์ เรียกว่านิพพาน จิตนี้เนี่ยถ้ามนุษย์เราจะพัฒนาได้สูงสุดก็ถึงนิพพาน แต่ถ้าเกิดว่ากิเลสมันชักนำจิตของเราก็ต่ำลงไปได้ ต่ำสุดถึงอเวจีมหานรกเหมือนกัน ให้ภพมนุษย์เนี่ยอยู่ในกามภพ เป็นภพที่กลางๆภพนี้มีสามภพคือกามภพรูปภพอรูปภพ กามภพนี้ก็เป็นภพที่จิตเรายังเกี่ยวข้องอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่เรียกว่ากาม รูปภพ เป็นภพที่ จิตนั้นได้เจริญ สมาธิภาวนา สงบ โดยการเพ่งรูปเป็นอารมณ์ หรือเข้าฌานได้ นั่นเรียกว่าพรหม ก็จะไปเกิดในรูปภพ ส่วนอรูปภพนั้น เพ่งนามเป็นอารมณ์ นะก็จะไปเกิดใน อรูปภพ มีความสุข อยู่ในฌานสมาบัติ ความสุขของ รูปฌาน หรือว่าพรหมก็สุขกว่ามนุษย์หรือเทวดา ความสุขของอรูปภพก็มีความสุขมากกว่ารูปภพตามระดับ แต่ทั้งรูปภพกับอรูปภพนี้ก็ยังเป็นโลกิยะ ยังเป็นโลกิยะอยู่ เมื่อหมดกำลังของฌานก็จะกลับมาเกิดในกามภพนี้อีก ส่วนในกามภพนี้ก็จะแบ่งว่า เป็นสวรรค์ นะหกชั้น แล้วก็เป็นภพของมนุษย์ภพของสัตว์เดรัจฉาน ของเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและก็นรกนรกภูมิ นรกภูมิเปรตภูมิอสุรกายภูมิ สัตว์เดรัจฉานภูมิ อันนี้ภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ มนุษย์นี้เป็นภูมิที่อยู่กลางๆเทวดาหกชั้นก็เป็นภูมิที่สูงกว่า มนุษย์ เมื่อเรามาอยู่ในภูมิที่กลางๆตรงมนุษย์ภูมินี้ ถ้าเราสร้างความดี จิตของเราสูงขึ้นไปก็จะเข้าสู่ใน สวรรค์ภูมิหรือว่าสุคติภูมิภูมิที่มีความสุข สุคติก็คือมีความสุข การให้ทาน พระพุทธเจ้าสอนให้การให้ทาน อย่างเรามาถวายสังฆทานก็ดีทำบุญกฐินผ้าป่า บริจาคทรัพย์ ของเราที่เราหามาได้ ในความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย การให้ทานนี้เป็นทานมัยเป็นบุญ เกิดจากการให้ทาน เมื่อการให้ทานแล้ว ก็ย่อมจะมีความสุขใจเกิดชาติใดก็จะมีความสมบูรณ์บริบูรณ์ ในทรัพย์ทั้งหลาย แต่การให้ทานอย่างเดียวก็ยังไม่พอ พระพุทธเจ้าก็สอนว่าเมื่อเรามีทานเป็นปกติ มีการให้เป็นปกติแล้ว เราก็เพิ่มบุญให้กับจิตของเราโดยการสมาทานศีล ในวันปกติธรรมดา ในอาทิตย์หนึ่ง เราจะสมาทานศีลห้าทุกวัน มีศีลแปดสักหนึ่งวัน หรือวันพระเราก็ถือศีลแปดสมาทานสักหนึ่งวัน เพื่อฝึกจิตของเราไม่ให้เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ในรูปในเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ ฝึกจิตของเราให้เป็นเนกขัมมะบารมี คือถือศีลแปด ประพฤติพรหมจรรย์ คือประพฤติเหมือนกับพรหม นะ พรหมก็มีอารมณ์ของกรรมฐาน เข้าในฌานเราก็พยายามจะประพฤติเหมือนกับพรหมนั่นแหละ คือการภาวนาทำจิตของเราให้ สงบ ว่าเป็นโอกาสว่าเจ็ดวันครั้งหนึ่งเราก็จะได้มาฝึกจิต ของเราไม่ให้เกี่ยวข้องกับอารมณ์ทั้งหลาย จะได้พิจารณาว่าในเจ็ดวันที่ผ่านมานี้ จิตใจของเราเป็นอย่างไร มันวิ่งไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์มากเกินไปไหม มันหลงในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์มากเกินไปหรือเปล่า เราก็ได้มาคิดพิจารณา หยุดยั้งหรือว่ามีสติ เมื่อเราพัฒนาจิตของเราให้มีศีลห้าเป็นปกติ ศีลแปดในบรรพได้ อย่างดีแล้วคุณภาพของจิต คุณภาพของชีวิตก็สูงขึ้น อานิสงส์แห่งการให้ทานหรือศีล ก็จะส่งผลให้ใจของเรามีความสุขมากขึ้น อย่างเช่นว่าสีเลนะสุขติงยันติเป็นอานิสงส์ว่า สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนี้ทำให้เกิดความเย็นทำให้เกิดความสุข นี่เรียกว่าสวรรค์ อานิสงส์แห่งการให้ทานสัมปทานศีลนี่เมื่อตายไปแล้วก็ดี อานิสงส์นี้ให้เราไปสวรรค์ หรือเราอยู่ในมนุษย์นี้ก็ตามใจของเราก็เป็นสวรรค์ หรือมีความสุข แต่ถ้าว่าสวรรค์คือความสุขนี้มันไม่ได้อยู่ตลอดไป มีการเปลี่ยนแปลงอีก เราต้องพิจารณาเห็นโทษของความไม่แน่นอน น่าเบื่อหน่ายของความเปลี่ยนแปลง อยู่เสมอ ดำริในการออกจากโลก ถ้าตราบใดเรายังเกิดอีกก็เป็นทุกข์ เกิดเป็นเทวดาก็สุขอยู่เหมือนกันพักทุกข์ชั่วคราว แต่เมื่อหมดบุญแล้วก็ต้องกลับมาเกิดอีก ถ้าเกิดเผลอสติไปความโลภโกรธหลงมันมีมากมันก็จะตกต่ำลงไปอีกกว่าความเป็นมนุษย์ ซึ่งจะได้รับความทุกข์อย่างมากทีเดียว เข้าไปสู่ในเดรัจฉานภูมิเป็นต้น แต่ว่าเมื่อพวกเราเนี่ยมองเห็นโทษเห็นภัยแล้ว มาถือเนกขัมมะการปฏิบัติ พิจารณาเห็นทุกข์ อริยสัจ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ อย่างทุกข์อริยสัจนี่ พระพุทธเจ้าจะเทศสอน กับบุคคลที่ มีจิตที่สูงขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นพระองค์จะสอน คนที่ไม่มีศีลให้มีศีลซะก่อน พระชินวรก็จะสอนต่อเมื่อมีศีลแล้ว มีทานแล้ว มีความตนีถี่เหนียวเป็นทุกข์เป็นโทษแล้ว ก็สอนให้มีการบริจาคทาน การให้ การเสียสละ เพราะถึงเราจะสะสมไปมากขนาดไหน แต่วันหนึ่งเราก็ตาย เราอะไรไปไม่ได้ ก่อนจะตายเราควรจะสร้างประโยชน์เอาไว้ในโลกนี้ เอาไว้ในใจของเราเนี่ยอย่างไรก็เราเกิดมาก็ต้องตายแล้ว เราจะไปท้อแท้ว่าเราจะต้องตายก็ไม่ได้ เรามีกำลังกายกำลังจิต เราก็พยายามสร้างความดีอะไรเป็นบุญเป็นกุศลก็พยายามสร้างไว้ เพื่อจะพัฒนาใจหรือสะสมเอาไว้ในใจของเรานี้ไปข้างหน้า ทานนี้จึงเปรียบเหมือนเสบียงกัง ในของผู้ที่เดินทางไกล แต่ทานที่เราทำเป็นปรมัตถ์แล้วก็ทำเพื่อความปล่อยวาง ทำเพื่อละความโลภ รักษาศีลเพื่อละความโกรธเจริญภาวนาเพื่อละความหลง เมื่อเราพัฒนาจิตของเรานี้ให้ดำรงอยู่ในความดีคือทานคือศีล ของสมเด็จพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะเทศสอนให้เรานั้นรู้จัก การภาวนา นางวิสาขามหาบสิกาและท่านอนาถบิณฑกาเศรษฐี เป็นผู้ที่ภาวนา ภาวนามาแล้ว หลายภพหลายชาติ อย่างท่านอนาถบิณฑกาเศรษฐีเนี่ยว่าสุทัตตะ ชื่อสุทัตตะ ได้ยินคำว่า พระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง เกิดปิติ ขนลุกขนชันขนพองสยองก้าว ใจนั้นอิ่มเอิบ เพียงได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้า ทำไมได้ยินว่าคำเดียวไม่เคยศึกษามาก่อนทำไมอิ่มใจได้ขนาดนั้น เพราะว่าท่านบริกรรมภาวนา ท่านปฏิบัติกับพระพุทธเจ้าอุปถากพระพุทธเจ้ามาแล้ว ถึงสามพระองค์ มีพระกกุสันโธโกนาคมโนพระกัสสโปพุทธเจ้า นาธิฐานจิตขอได้อุปถากพระพุทธเจ้าพระองค์หน้า คือพระสมณโคดมและพระศรีอริยเมตไตโย จะเข้านิพพานในสมัยพระศรีอริยเมตไตโย ทั้งการบำเพ็ญในพุทธานุสติ ในใจของท่านนี่ทำมามาก เพียงได้ยินคำว่าพุทธเจ้าเท่านั้นแหละปิติ สมาธิตั้งมั่นปัญญาเกิดศรัทธานี้ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวแล้ว ในสุดก็ขอให้เพื่อนที่เป็นเศรษฐีกรุงราชคฤห์ อาราธนาพระเจ้าให้ไปที่เมืองสาวัตถีบ้าง แล้วท่านก็มีจิตใจอิ่มเอิบปิติสร้างที่พักระหว่างทาง จากกรุงจากกรุงราชคฤห์ไปกรุงสาวัตถี ระยะเวลาระยะทางน่าจะประมาณสี่ร้อยกิโลนะประมาณโดยประมาณ ท่านได้นำทรัพย์ที่หามาได้ด้วยการค้าขาย นะ เอามาทำนุบำรุงพุทธศาสนาไปจำนวนมาก และท่านก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันด้วย ส่วนนางวิสาขามหาอุบาสิกาเนี่ยเพียงอายุแค่เจ็ดขวบ ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็ได้เป็นพระโสดาบันแล้ว พระนางก็อธิษฐานอุปถากพระพุทธเจ้ามา สามพระองค์ พระพุทธเจ้าของเราเป็นองค์ที่สี่พระศรีอริยเมตไตรเป็นองค์ที่ห้าก็จะเข้านิพพาน เช่นเดียวกันกับท่านอนาถบิณฑกเศรษฐี ท่านเศรษฐีในสมัยพุทธกาลเป็นเศรษฐี ที่ต้องมีความดีด้วย มีคุณธรรม ก็จะได้ชื่อว่าเป็นเศรษฐีของผู้ยากไร้ ก็คือท่านมีทานบริจาคนั่นเอง ทานบริจาคของท่านบริจาคจนหมด เทวดาก็ร้อนใจบอกให้ท่านหยุดบริจาคทรัพย์จะไม่มีแล้ว ท่านก็ได้ถวายปลายข้าวกับน้ำผักดองแก่พระสงฆ์ แต่ในที่สุด ด้วยทานบารมีที่ท่านทำนั่นเองพื้นนาก็เป็นทองคำ กลับร่ำรวยมากกับมากกว่าที่เดิมซะอีก อย่างนี้สงส์ที่ทำแล้วก็ได้ผลปัจจุบัน แต่ก็ให้เรารู้จักการประมาณในการให้ทาน ตามกำลังของใจ อย่าให้เป็นทุกข์ ก่อนที่จะทำก็ให้มีความสุขขณะที่ถวายก็ดีหลังจากถวายแล้วก็ให้มีความสุข อิ่มเอิบใจทั้งสามสถาน ทานนั้นก็เป็นทานที่มีความบริสุทธิ์ คือทรัพย์บริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์ อานิสงส์แห่งการให้ทานนั้นก็จะมีมาก เราจะปรารถนาถึงพระนิพพานก็จะเร็ว และเมื่อเราให้ทานแล้วมีศีลแล้ว สำรวมกายวาจาได้ดีพระพุทธเจ้าก็จะสอนให้เรานั้นรู้จักการภาวนา เพื่อจะนำพาจิตใจของเราให้สงบ เพราะใจเนี่ย เมื่อมันรับรู้อารมณ์แล้วมันกวัดแกว่ง ไปกับอารมณ์เสมอ ไม่อยู่นิ่ง อารมณ์ที่ตั้งแห่งความโลภโกรธหลงมันก็พาใจไปโลภโกรธหลงด้วย เราจึงต้องมีกรรมฐาน กรรมฐานก็มีด้วยกันสองชนิด แบบการพิจารณาแล้วสงบ และแบบบริกรรมภาวนาให้ควบคุมจิตให้สงบ แล้วแต่ความชำนาญความชอบใจ หรือจริตของเรา อย่างการพิจารณาแล้วให้จิตสงบ อาจจะแยกแยะกายนี้เป็นธาตุสี่เป็นก้อนอสุภะ ก็ดี เป็นกองดินกองน้ำกองไฟกองลมก็ดีให้จิตของเราสงบ หรือจะพิจารณาอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ให้ใจของเรายินดียินร้ายในอารมณ์ทั้งหลาย นี่ก็เป็นการกำหนดพิจารณา คือดูใจของเราตามรักษาใจของเรา อยู่เสมอ เมื่อเรามันฝึกฝนอบรมได้สงบอย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าจะสอนให้เราได้พิจารณา ในอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรค ว่าทุกข์ที่เรามีอยู่นี้ พอเรามีความเกิดเมื่อเกิดขึ้นมาก็แก่ก็เจ็บก็ตาย ทุกข์เพราะใจยังมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นคือเป็นเราเป็นเขา จึงไม่เห็นตัวตนที่แท้จริง จึงเป็นคนที่หลงตนอยู่ เมื่อยังไม่เห็นตนที่แท้จริงแล้วใจนั้นก็มีความหลงความเห็นที่ผิดก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่เมื่อใจที่สงบนั้นจะได้พิจารณา หาความจริงว่าก้อนกายก้อนนามก้อนรูป เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปล่อยวางลงได้ปัญญาเกิด ในเบื้องต้นก็เป็นปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังอย่างเราได้ยินได้ฟังอยู่นี่แหละ ต่อไปก็นำไปปฏิบัติ ไปคิดพิจารณาก็เกิดปัญญาขึ้นมาอีก เมื่อจิตของเรามีกำลังเกิดภาวนามยปัญญาเห็นแจ้งได้ วัตถุสิ่งของทั้งหลายในโลกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราก็ปล่อยวางได้ในรูปในนาม บางครั้งเราก็เห็นแจ้งชัดอย่างนี้เหมือนพระนิพพานอยู่ใกล้ๆจิตใจใสสว่าง แต่ต่อมาเมื่อวิชาตัณหาอุปาทานมันครอบงำจิตจิตใจก็มืดมิดลงไปอีก บางครั้งก็อยู่เป็นนานถึงสิบห้าวัน เจ็ดวันสิบห้าวันหาหนทางไม่เจอ หาหนทางที่จะสงบ หาหนทางที่จะให้ใจเราปลอดโปร่งจากอารมณ์ไม่เจอ เพราะอารมณ์มันเข้ามาความโลภโกรธหลงเข้ามาครอบคุมใจใจมันก็มืดมิด มันจอกแหนที่มันปิดบัง ผิวน้ำเอาไว้ มองไม่เห็นก้นบ่อก้นหนองคลองบึง เมื่อวิชาตัณหาอุปทานมันเข้ามาครอบงำจิตใจ ใจของเราก็วุ่นวายวกวนอยู่ ค้นหาทางแสวงหาทาง ที่จะสงบก็อ่านตำรับตำรา ก็มีแต่ความลังเลสงสัยอยู่เรื่อย ออกไม่ได้ เพราะว่ากามฉันทะพยาบาททินะมิทะอุทธัจจกุกุจจาวิจิกิจฉาอันเป็นนิวรณ์มันครอบงำซะแล้ว พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าให้เรากลับมา พยายามตั้งสติ เดินจงกรมนั่งสมาธิให้มาก เอาสติจดจ่อกับคำบริกรรมให้มากอยู่กับการพิจารณาให้มาก โดยอาศัยการฟังนั้นเป็นการหล่อเลี้ยงจิตไปก่อน การอ่านบ้างหล่อเลี้ยงจิตใจไปก่อน เพื่อรักษาศรัทธาที่มันตกลงไปให้มันตั้งมั่นขึ้นมา บางครั้งศรัทธาที่มีอยู่นี่แหละ บางครั้งมันหายไปเลยไม่อยากจะเดินจงกรมไม่อยากจะนั่งสมาธิ เบื่อหน่ายในการปฏิบัติก็เป็นไปได้ เพราะอะไรเพราะอารมณ์เนี่ยมันเข้ามาครอบงำใจซะแล้วมันก็ดึงใจให้ตกต่ำไป ธรรมชาติของกิเลสก็จะพาชักนำจิตให้ตกต่ำไปอย่างเดียว ไม่ให้จิตของเราสูงขึ้นเบาขึ้น มีแต่ธรรมะเท่านั้นน่ะจะทำให้จิตของเรามันเบาขึ้นสว่างขึ้น เราจึงต้องพยายามแสวงหาธรรมให้มากให้มีในใจ ถ้าใจยังไม่สงบก็พยายามอดทนก่อน พยายามฝึกอดทนอดกลั้นเอาไว้ แล้วก็พยายามปฏิบัติ จนในสุดเราก็ตามหาใจของเราได้สงบระงับขึ้นมา ก็ต้องพยายามประคับประคองไว้อย่าให้มันตกต่ำไปอีก อารมณ์อะไรทำเป็นเหตุให้เราตกต่ำเราก็พยายามละอารมณ์นั้น ไม่อย่าให้เกิด อารมณ์กุศลอันใดทำให้ใจของเรามันสงบเจริญก็พยายาม ทำให้เกิดขึ้นแล้วก็รักษาไว้เป็นการเพียรที่ชอบ แล้วเมื่อเราพิจารณาปฏิบัติไปอย่างนี้ศรัทธาวิริยะคู่กันไปแล้ว สติสมาธิมันกลับขึ้นมาปัญญาเกิด มันก็จะเป็นมรรคประหารกิเลส เมื่อกิเลสถูกประหารได้มากๆเข้าเราก็จะสามารถประหารเป็นสมุเฉทประหารได้ เข้าสู่กระแสธรรมะได้ในเบื้องต้นเป็นผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว ในพระโสดาบัน จะเกิดขึ้นได้กับฆราวาสญาติโยมก็เกิดขึ้นได้ถ้าเรามุ่งมั่นปฏิบัติ ให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี โดยเฉพาะว่าทานการให้ศีลการสำรวมกายวาจา สำรวมกายวาจาให้ดีสมาธิสำรวมใจ พิจารณาปัญญาเกิดละวางได้ ก็ขอให้นำธรรมะ ของสมเด็จพระศาสดาเนี่ยไปพิจารณา เมื่อเรามีโอกาสดีเกิดมาเป็นมนุษย์พบกับพระพุทธศาสนา โอกาสที่จะพัฒนา ใจของเราให้สูงขึ้น เราก็ทำได้ ถ้าเราปล่อยโอกาสนี้ให้ผ่านไป ถ้าจิตของเราไปสู่เดรัจฉานภูมิแล้วโอกาสก็ยาก จะเข้ามาในศาลามาฟังธรรมก็มีคนเขาไล่ จะมานอนฟังเสียงธรรมะสบายใจ คนก็รังเกียจ แต่ถ้าเราพิจารณาแล้วเออสัตว์เดรัจฉานก็ยังจะรู้จักเหมือนกัน ได้เวลาฟังธรรมก็เข้ามา ก็สนใจ บางทีตายไปถ้าจิตเขานำกระแสธรรมะนี้จะไปสู่สวรรค์ได้ก็มีจำนวนมาก ในสมัยพุทธกาล ก็เรานำมาเป็นคติสอนใจเราได้ ว่าเราก็มีโอกาสดีกับเขามาก ก็ควรจะพยายามขวนขวายและปฏิบัติให้มาก เพื่อจิตของเราสูงขึ้นไป จากกายเป็นมนุษย์จิตเป็นมนุษย์แล้วก็กายเป็นมนุษย์จิตเป็นเทวดาเป็นมนุษย์สาเทโวให้ได้ ในเจ็ดวันเป็นเทวดาสักหนึ่งวันเป็นมนุษย์สักหกวัน ก็ยังดีมากที่สุดละ ก็ขอให้เจริญในธรรม และนำธรรมะไปปฏิบัติให้เกิดภาวนาปัญญาปัญญาเกิดขึ้น เรียกว่าเราไม่ประมาท เราไม่ประมาทก็เป็นหนทางแห่งความไม่ตายเรียกว่าอัปปมาโทอมตังปะทัง ความไม่ประมาทนี้เป็นหนทางแห่งความไม่ตาย คือใจเราไม่ตายจากความดี ร่างกายตายไปแล้วใจไม่ตายก็จะไปสู่สวรรค์ มีชีวิตอยู่ในโลก เราก็ไม่ประมาท แต่ถ้าบุคคลประมาทนะประมาโทมัจจุโนปะทังคนประมาทก็เหมือนคนตายแล้ว ยืนเดินนั่งนอนมีลมหายใจอยู่ก็ตายแล้ว ไม่สร้างความดีไม่สร้างบุญไม่สร้างกุศล แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลดำรงตน ในความไม่ประมาทแล้ว พยายามมีความเพียรก็จะพ้นทุกข์ได้ สร้างความเพียรสร้างความขันติเอาไว้ เมื่อมีความเพียรพยายาม พอพัฒนาใจของเราไปแล้วเราก็จะพ้นทุกข์ได้สมดังพุทธภาษิตที่ว่า มุลิเยนะทุกขมัจเจติ คนเราจะล่วงพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร เมื่อเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทปรารภถึงความตาย พยายามสร้างความดีมีความเพียร เพียรในทางโลกเราก็รู้จักแล้วว่าเพียรในการศึกษาในการทำหน้าที่การงานต้องอาศัยความเพียร จึงสำเร็จได้ในคดีโลกในเรื่องของโลก ต้องอาศัยความเพียรทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะมีขึ้นมาเกิดขึ้นมาก็มีทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องเพียรในการศึกษาเราเรียนหาความรู้เพียรในการทำหน้าที่การงาน พร้อมทั้งมีความอดทนด้วย เมื่อเรามาปฏิบัติต้องการสมาธิเราต้องมีความเพียร ถ้าเราไม่มีความเพียรแล้วเราต้องการนิพพานนิพพานนิพพานก็ไม่มาหรอก แต่ถ้าเรามีความเพียรพยายามละนั่นก็พยายามบำเพ็ญในความดี พระนิพพานก็อยู่ใกล้ๆเรา เมื่อเราทำเพียรนี้เราก็จะสำเร็จได้ เห็นผลได้เป็นมรรคเป็นผลเกิดขึ้นมาในใจ เพราะฉะนั้นขอสาธุชนทั้งหลายพากันตั้งอยู่ในความไม่ประมาท แล้วก็พยายามทำความเพียรหลีกไกลจาก สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย เมื่อปรารภความเพียร ละอกุศลเจริญกุศล สิ่งใดเป็นบาปพยายามละสิ่งใดเป็นบุญพยายามบำเพ็ญเราก็จะประสบความสำเร็จ ดังเจตนาที่เรามุ่งหมายจะพัฒนาจิตให้สูงสุด ขึ้นสู่ภูมิเทวดาภูมิพรหมและก็นิพพาน อันเป็นแดนที่มีจิตที่มีความสุขสูงสุด ปิดกั้นอบายภูมิที่จะไปในอบายในนรกภูมิทั้งหลาย โดยการรักษาศีลให้มั่นคงดำรงสติให้ตั้งมั่น และก็ศึกษาปฏิบัติธรรม ก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงของชีวิต ดังอธิบายมาก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้